สดุดีบทที่ 87 ความยินดีที่ได้อยู่ในซีโยน เพลงสดุดีของตระกูลโครา บทเพลง นครของพระองค์อยู่บนเทือกเขาบริสุทธิ์ พระยาเวห์ทรงรักบรรดาประตูของซีโยน ยิ่งกว่าที่อาศัยแห่งใดๆของยาโคบ โอ นครของพระเจ้าเอ๋ย พวกเขากล่าวสรรเสริญเธอ เสลา ในบรรดาผู้ที่รู้จักเรา เราเอ่ยถึงราหับและบาบิโลน ดูเถิด ฟิลิสเตีย ไทระ และคูชด้วย เขากล่าวกันว่า ผู้นี้เกิดที่นั่น และเรื่องซิโยน เขาจะพูดว่า ผู้นี้และผู้นั้นเกิดในเมืองนั้น พระองค์ผู้สูงสุดเองจะสถาปนาเมืองนั้น พระยาเวห์ทรงบันทึก ขณะที่พระองค์ทรงลงทะเบียนชนชาติทั้งหลายว่า ผู้นี้เกิดที่นั่น เสลา บรรดานักร้องและนักเต้นกล่าวกันว่า น้ำพุทั้งสิ้นของเราอยู่ในเธอสดุดีบทที่ 88 คำอธิษฐานขอความช่วยเหลือในยามท้อแท้ บทเพลงสดุดีของตระกูลโครา ถึงหัวหน้านักร้อง ตามทำนองมหาลัดเลแอนโนด มัสคินบทหนึ่งของเฮมาน ตระกูลเอสราก ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ กลางวันข้าพระองค์ร้องทูล กลางคืนก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ขอคำอธิษฐานของข้าพระองค์มาอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอเงี่ยพระกรรณฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ เพราะจิตใจของข้าพระองค์ลำบากเต็มที และชีวิตของข้าพระองค์เข้าใกล้แดนคนตาย ข้าพระองค์ถูกนับเข้ากับบรรดาผู้ที่ลงไปยังหลุมมรณา ข้าพระองค์เป็นเหมือนชายที่ไม่มีกำลัง เหมือนคนที่เขาทิ้งไว้ท่ามกลางคนตาย เหมือนคนถูกฆ่าที่นอนอยู่ในหลุมศพ ที่พระองค์มิได้ทรงระลึกถึงอีกเพราะเขาทั้งหลายถูกพรากจากพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงวางข้าพระองค์ไว้ที่ก้นบึ้งของหลุมมรณา ในแดนที่มืดและลึก พระพิโรธของพระองค์อยู่บนข้าพระองค์ และพระองค์ทรงถมทับข้าพระองค์ด้วยคลื่นใหญ่ทั้งสิ้นของพระองค์ เสลา พระองค์ทรงให้เพื่อนสนิทของข้าพระองค์เหินห่างจากข้าพระองค์ พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นที่รังเกียจแก่เขาทั้งหลาย ข้าพระองค์ถูกขัง ข้าพระองค์จึงออกไปไม่ได้ดวงตาของข้าพระองค์มัวไปเพราะความทุกข์ ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ทุกวัน ข้าพระองค์ชูมือต่อพระองค์ พระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์เพื่อคนตายหรือ ผู้ตายจะลุกขึ้นยกย่องพระองค์ได้หรือ เสลา เขาประกาศความรักมั่นคงของพระองค์ในหลุมศพหรือ หรือประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ในแดนพินาศหรือ การอัศจรรย์ของพระองค์จะเป็นที่รู้จักกันในความมืดหรือ และการช่วยกู้ของพระองค์จะเป็นที่รู้จักในแผ่นดินแห่งความหลงลืมหรือ ข้าแต่พระยาเวห์แต่ข้าพระองค์ทูลขอความช่วยเหลือต่อพระองค์ ในเวลาเช้า คำอธิษฐานของข้าพระองค์ขึ้นไปเฝ้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ไฉนพระองค์ซ่อนพระพักตร์เสียจากข้าพระองค์ตั้งแต่เด็ก ข้าพระองค์ทุกข์ยากและเฉียดตาย ข้าพระองค์ทนต่อความสยดสยองของพระองค์ข้าพระองค์ท้อแท้ความเดือดดาลของพระองค์กวาดไปเหนือข้าพระองค์ บรรดาสิ่งที่น่ากลัวจากพระองค์ทำลายข้าพระองค์พวกมันล้อมข้าพระองค์อย่างน้ำท่วมวันยังค่ำ มันโอบล้อมข้าพระองค์ไว้รอบด้าน พระองค์ทรงให้คนรักและสหายห่างเหินไปจากข้าพระองค์ ความมืดกลายเป็นเพื่อนสนิทของข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 89 พันธสัญญาของพระเจ้าต่อดาวิด มัสกินบทหนึ่งของเอธานตระกูลเอสราก ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจ ปากของข้าพระองค์จะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์ ข้าพระองค์กล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระองค์จะตั้งอยู่เป็นนิจ พระองค์จะทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ในฟ้าสวรรค์พระองค์ตรัสว่า เราได้ทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือก เราได้ปฏิญาณกับดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเจ้าไว้เป็นนิจ และจะสร้างบัลลังก์ของเจ้าไว้ทุกชั่วชาติพันธุ์เสลา ข้าแต่พระยาเวห์ฟ้าสวรรค์จะยกย่องการอัศจรรย์ของพระองค์และสรรเสริญความซื่อสัตย์ของพระองค์ในที่ประชุมของผู้บริสุทธิ์ เพราะผู้ใดบนฟ้าจะเปรียบกับพระยาเวห์ได้ ในบรรดาบุตรของพระเจ้าผู้ใดจะเหมือนพระยาเวห์ พระเจ้าทรงเป็นที่เกรงกลัวในสภาของผู้บริสุทธิ์ ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามกว่าทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ผู้ใดทรงฤทธิ์เหมือนพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์ล้อมรอบพระองค์ พระองค์ทรงปกครองการเดือดดาลของทะเล เมื่อคลื่นสูงขึ้นพระองค์เองทรงให้สงบ พระองค์เองทรงขยี้ราหับเหมือนผู้ถูกฆ่า พระองค์ทรงกระจายศัตรูของพระองค์ด้วยพระกรแข็งแกร่งของพระองค์ ฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์แผ่นดินโลกก็เป็นของพระองค์ด้วย ส่วนพิภพและบรรดาสิ่งที่อยู่ในนั้นพระองค์ได้ทรงตั้งไว้ ทิศเหนือและทิศใต้พระองค์เองได้ทรงสร้างขึ้น ภูเขาทาโบและภูเขาเฮอร์โมน ร้องเพลงถวายแด่พระนามของพระองค์ด้วยความยินดี พระองค์ทรงมีพระกรอันทรงอานุภาพพระหัตถ์ของพระองค์ก็แข็งแรงพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็สูงส่ง ความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานแห่งบัลลังก์ของพระองค์ ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์เดินนำหน้าพระองค์ชนชาติที่รู้จักการโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข ข้าแต่พระยาเวห์ คือบรรดาผู้ที่เดินในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ พวกเขาเปรมปรีในพระนามของพระองค์เสมอ และยืนขึ้นในความชอบธรรมของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นเกียรติและกำลังของเขาทั้งหลาย แต่ด้วยความโปรดปรานของพระองค์ เขาของข้าพระองค์ทั้งหลายจึงถูกยกขึ้น เพราะโล่ของเราเป็นของพระยาเวห์ พระราชาของเราเป็นขององค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ในกาลก่อน พระองค์ตรัสด้วยนิมิต แก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์ และตรัสว่า เราได้ให้ความช่วยเหลือแก่นักรบคนหนึ่ง เราได้ยกย่องคนที่เราเลือกจากประชาชน เราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเรา เราได้เจิมเขาไว้ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เพื่อมือของเราจะอยู่กับเขา และแขนของเราจะเสริมกำลังของเขา ศัตรูจะหลอกเขาไม่ได้ คนชั่วจะข่มเหงเขาไม่ได้ เราจะขยี้คู่อริของเขาต่อหน้าเขา และตีผู้ที่เกลียดชังเขาให้ล้มลง ความซื่อสัตย์และความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขา และเขาของเขาจะถูกยกขึ้นโดยนามของเรา เราจะเอามือของเขาวางบนทะเล และมือขวาของเขาบนแม่น้ำทั้งหลาย เขาจะร้องต่อเราว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ และเป็นศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์ และเราจะให้เขาเป็นบุตรหัวปี สูงที่สุดในบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลก เราจะเก็บรักษาความรักมั่นคงของเราไว้ให้เขาเป็นนิจ และพันธสัญญาที่เราทำกับเขาจะมั่นคงอยู่ เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเขาไว้เป็นนิจ ทั้งให้บัลลังก์ของเขาดำรงอยู่ ตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์ดำรงอยู่ ถ้าลูกหลานของเขาทิ้งธรรมบัญญัติของเรา และไม่ดำเนินตามกฎหมายของเรา ถ้าพวกเขาฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของเรา และมิได้รักษาบัญญัติของเรา แล้วเราจะลงโทษการละเมิดของพวกเขาด้วยไม้เรียว และลงโทษความชั่วของเขาด้วยการเฆี่ยน แต่จะไม่ถอนความรักมั่นคงของเราไปจากเขา และจะไม่ทรยศต่อความซื่อสัตย์ของเรา เราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาของเรา หรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกไปจากริมฝีปากของเรา เราปฏิญาณโดยความบริสุทธิ์ของเราครั้งเดียวเป็นพอ เราจะไม่มุสาต่อดาวิด พงศ์พันธุ์ของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ บัลลังก์ของเขาจะยืนนานอย่างดวงอาทิตย์ต่อหน้าเรา บัลลังก์จะตั้งอยู่เป็นนิจอย่างดวงจันทร์ และสักขีพยานบนท้องฟ้าก็แน่นอน เสลา แต่บัดนี้ พระองค์ทรงทอดทิ้งและปฏิเสธ พระองค์ทรงพระพิโรธต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระองค์ได้ทรงยกเลิกพันธสัญญาที่ทำกับผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้มงกุฎของท่านเป็นมลทินในผงคลีดิน พระองค์ทรงพังกำแพงทั้งสิ้นของท่าน พระองค์ทรงให้ที่กำบังอันแข็งแกร่งของท่านพังทลาย คนทั้งปวงที่ผ่านไปก็ปล้นท่าน ท่านกลายเป็นที่เยาะเย้ยของเพื่อนบ้าน พระองค์ทรงยกมือขวาคู่อริของท่านขึ้น พระองค์ทรงทำให้ศัตรูทั้งสิ้นของท่านยินดี ยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงหันคมดาบของท่าน และมิได้ทรงให้ท่านตั้งมั่นคงในสงคราม พระองค์ทรงให้ความรุ่งโรจน์ของท่านเสื่อมสูญไป และทรงเหวี่ยงบัลลังก์ของท่านลงสู่พื้นดิน พระองค์ทรงตัดวันเวลาวัยหนุ่มของท่านให้สั้น และทรงคลุมท่านไว้ด้วยความอาย เสลา ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์จะซ่อนองค์อยู่นานเท่าใด เป็นนิจหรือ พระพิโรธของพระองค์จะไม่อยู่นานเท่าใด ขอทรงระลึกว่าช่วงชีวิตของข้าพระองค์สั้นเพียงไร เพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนมาเปล่าประโยชน์แท้ๆ มนุษย์คนใดมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องเห็นความตาย ผู้ใดจะช่วยชีวิตของตนจากมือของแดนคนตายได้ เสลา ข้าแต่องค์เจ้านาย ความรักมั่นคงของพระองค์ในกาลก่อนอยู่ที่ไหน ซึ่งทรงปฏิญาณต่อดาวิดโดยความซื่อสัตย์ของพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงระลึกว่าผู้รับใช้ของพระองค์ถูกเยาะเย้ยอย่างไร และข้าพระองค์แบกรับความสบประมาทของชนชาติทั้งหลาย ไว้ในอกของข้าพระองค์อย่างไร ข้าแต่พระยาเวห์ นั่นแหละ ศัตรูของพระองค์ได้เย้ยหยัน นั่นแหละ เขาเย้ยรอยเท้าของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ สาธุการแด่พระยาเวห์เป็นนิจ อาเมนและอาเมนสดุดีบทที่ 90 สภาพนิรันดร์ของพระเจ้า และสภาพอนิจจังของมนุษย์ คำอธิษฐานของโมเสส คนของพระเจ้า ข้าแต่องค์เจ้านาย พระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทุกชั่วชาติพันธุ์ ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมา ก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล พระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นผงคลี และตรัสว่า มนุษย์ทั้งหลายเอ๋ย จงกลับเถิด เพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์ เป็นเหมือนวานนี้ซึ่งผ่านไปแล้ว หรือเหมือนยามเดียวในกลางคืน พระองค์ทรงเทการล่วงหลับบนเขาทั้งหลาย พวกเขาก็เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในเวลาเช้า ในเวลาเช้ามันก็บานออกและงอกขึ้น เมื่อเวลาเย็นก็ร่วงโรยและเหี่ยวไป เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกความกริ้วของพระองค์ผลาญเสีย พวกข้าพระองค์ก็เดือดร้อน เพราะพระพิโรธของพระองค์ พระองค์ทรงตั้งความชั่วของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ต่อพระพักตร์พระองค์ ทรงตั้งบาปลับๆของพวกข้าพระองค์ ไว้ในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ วันเวลาทั้งสิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลาย หมดไปใต้ความเกรี้ยวกราดของพระองค์ ปีของพวกข้าพระองค์ สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจ อายุขัยของข้าพระองค์ทั้งหลายคือ70หรือหากแข็งแรงก็ถึง80แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความลำบากและความเศร้าโศก ไม่ช้าก็สูญไป และพวกข้าพระองค์ก็จากไป ผู้ใดจะทราบถึงพลังความกริ้วของพระองค์ หรือทราบถึงความเกรี้ยวกราดของพระองค์ ตามความเกรงกลัวพระองค์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันของตน เพื่อพวกข้าพระองค์จะมีจิตใจที่มีปัญญา ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงหันมาเถิด ยังอีกนานเท่าใด ขอทรงสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน และยินดีตลอดวันเวลาของพวกข้าพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวัน เท่ากับที่พระองค์ได้ทรงให้พวกข้าพระองค์ทุกข์ยากนั้น และให้มากปีเท่ากับที่พวกข้าพระองค์ได้ประสบสิ่งร้าย ขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ และให้ความสง่างามของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของพวกเขา ขอความโปรดปรานขององค์เจ้านาย พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย อยู่เหนือเหล่าข้าพระองค์ ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ เหนือพวกข้าพระองค์ ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลาย